สวัสดีครับ กราบทักทาย สำบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวนุเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเนาะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าภาษาไทยเนาะพี่น้อง เป็นภาษาที่แบบ โอ้ ในเขตอาเซียนเนาะพี่น้อง หรือว่าหลายๆ ประเทศเนาะ ที่ว่าให้การยอมรับ แล้วก็หลายๆ ประเทศก็อยากศึกษาเนาะพี่น้อง ศึกษาเกี่ยวกับภาษาไทยเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้ก็คือเวียดนามเนาะพี่น้อง แบบว่านิยมศึกษาภาษาไทยเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าภาษาไทยแบบสามารถสร้างอาชีพสร้างงานให้หลายๆ คนเนาะพี่น้อง หลายๆ คนที่ว่าอยู่ประเทศอ้อมข้างได้เนาะ สิ่งที่โชคดีที่สุดเนาะ บ่าวนุว่าคนลาวนี่แบบโชคดีขนาดเนาะ ที่ว่าการบ่ได้เรียนภาษาไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่าสามารถอ่านแล้วก็สามารถสื่อสารได้ในระดับหนึ่งเนาะครับเนาะ ในระดับปานกลางที่แบบบ่าวนุยังบ่เคย บ่ได้เรียนภาษาไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่าสามารถเว้าสื่อสารได้เนาะ แล้วก็เขียนเป็นบางคำได้ มันแสดงให้เห็นว่า นี่แหละพี่น้อง ความโชคดีของเฮาเนาะ ที่ว่ามีภาษาไทยที่ว่าคล้ายกับภาษาลาวเนาะพี่น้อง หลายๆ ประเทศก็ โอ้โห พี่น้อง มีความสนใจหลายเนาะ เกี่ยวกับภาษาไทย ซึ่งว่ามาแฮงขนาดในตอนนี้ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนุจะนำคลิปรีแอคชั่นของช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนุจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อครับ เพราะว่าช่องต้นฉบับเพิ่นสามารถไปรับชมคลิปอยู่ใต้คอมเมนต์ได้พี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางคลิปต้นฉบับหลายๆ เนาะครับเนาะ ซึ่งมาไปเบิ่งครับว่าความคิดเห็นของคนเวียดนามว่าเขาเจ้าคิดจั่งใดนั่นเอง เกี่ยวกับการเรียนภาษาไทย ซึ่งว่าเป็นที่นิยมในตอนนี้เนาะครับ อยู่ในประเทศเวียดนาม เดี๋ยวไปเบิ่งเนื้อหานำกันครับว่าคนเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรเนาะครับ เกี่ยวกับภาษาไทย ไปติดตามนำกันเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่องภาษาไทยมาแรงในเวียดนาม ติด 1 ใน 5 ของภาษาที่มีคนเวียดนามเรียนและเติบโตอย่างรวดเร็ว ภาษาไทยขึ้นชาร์ตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ติด 1 ใน 5 ของภาษาที่คนเวียดนามเรียนและเติบโตอย่างรวดเร็ว จากรายงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งบุกเบิกโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยในเวียดนาม ระบุว่ามีมหาวิทยาลัยในเวียดนามที่ได้รับความร่วมมือจากกรมความร่วมมือ 5 แห่ง เปิดสอนวิชาภาษาไทยในระดับปริญญาตรี วิชาเอกและโท และเน้นทักษะภาษาไทยที่แตกต่างกัน ปรากฏว่ามีผู้สนใจเรียนกันอย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ สังกัดมหาวิทยาลัยแห่งชาตินครโฮจิมินห์ ที่เปิดสอนภาษาไทยเพื่อธุรกิจ มหาวิทยาลัยดานัง เปิดสอนภาษาไทยเพื่อการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยฮานอย และมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศ แห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติกรุงฮานอย เปิดสอนภาษาไทยเพื่อการปฏิบัติงานในภาครัฐ มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศ นครโฮจิมินห์ ที่มีภาควิชาภาษาไทย โดยเฉพาะที่นครโฮจิมินห์ มีคนเรียนภาษาไทยผ่านห้องเรียนมากเป็นอันดับหนึ่ง ยังไม่รวมการเรียนภาษาไทยด้วยตนเองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือการจ้างครูมาสอนส่วนตัว การเติบโตของภาษาไทยนั้นยังมีแรงหนุนจากการแพร่หลายทางวัฒนธรรมของไทย ผ่านผลงานต่างๆ ในสื่อบันเทิง ทั้งซีรีส์ ละคร และเพลงของศิลปินไทยที่ได้รับความนิยมระดับสากล ทำให้การเรียนภาษาไทยฮอตในกลุ่มคนเวียดนามรุ่นใหม่ ทั้งนี้จากงานสัมมนา 3 ทศวรรษแห่งความสำเร็จของการเรียนการสอนภาษาไทยในเวียดนาม และความท้าทายในอนาคต เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นครโฮจิมินห์ นางอุรีรัตน์ เจริญโต อธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ให้ความเห็นว่า ความท้าทายของการสอนภาษาไทยในเวียดนามคือ การพัฒนาให้เป็นการสอนที่ร่วมสมัยมากขึ้น มีเนื้อหาที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ในภาคธุรกิจและการบันเทิง ไม่ใช่เฉพาะภาคธุรกิจไทยที่ต้องการคนจบภาษาไทย ยังมีภาคธุรกิจของเวียดนามที่อยู่ในเวียดนาม และบางส่วนที่เข้ามาในไทยก็ต้องการที่เรียนจบภาษาไทยด้วย ฟานจองบิน หรืออาจารย์บิน ผู้ดูแลภาควิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยดานังเผยว่า ปัจจุบันเยาวชนเวียดนามสนใจเรียนภาษาไทยมากขึ้น ตั้งใจเลือกเป็นวิชาเอก ผลจากไทยพัฒนาการท่องเที่ยวและละครโทรทัศน์ไทยตีตลาดเวียดนาม อย่างเรื่องบุพเพสันนิวาสดังมาก ถ้าติดตามเพจรักภาษาไทยของเวียดนาม มียอดผู้ติดตามกว่า 40,000 คน บางคนสนใจเรียนภาษาไทยด้วยตนเองผ่าน YouTube แฟนเพจต่างๆ รวมถึงอยากทำงานกับบริษัทไทย เรียนจบมาหางานที่โฮจิมินห์เมืองใหญ่ อีกส่วนหนึ่งทำอาชีพไกด์นำเที่ยว นักศึกษาที่เรียนได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ไปช่วยพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศ โดยแนวโน้มแล้วภาษาไทยในเวียดนามยังคงเติบโตได้อีก เห็นได้จากจำนวนที่เพิ่มขึ้นของบริษัทไทยที่ขยายธุรกิจในเวียดนาม เพลงไทย อีกทั้งซีรีส์ไทยที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้การพัฒนาภาษาไทยในเวียดนามยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประเทศอื่น ๆ ที่ต้องการผลักดันภาษาประจำชาติของตนให้เป็นที่ยอมรับระดับสากลอีกด้วย คราวนี้เรามาลองฟังคนไทยกันบ้างนะคะ ว่าแต่ละคนเขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ สักพักกัมพูชาจะเคลมว่าภาษาไทยจริงๆมีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา เคยไปเวียดนาม 2 สัปดาห์ ไปซื้อเรือสำเภาจำลอง แม่ค้าพูดไทยได้เฉยเลย บอกพูดได้เพราะไปขายของอยู่เขมรใกล้โรงเกลือ เหตุการณ์นี้ 20 กว่าปีก่อนแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมา ครูสอนภาษาเวียดนามเคยบอกเช่นกัน จริงๆ ภาษาไทยนิยมกันมากในประเทศอาเซียน มีแต่ไทยเราที่ไม่เรียนภาษาของใคร ซึ่งที่จริงแล้วควรปรับวิธีคิด คอมเมนต์ต่อมา จริงๆ นี่ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจเลย เพราะในไทยมีคนรู้ภาษาเวียดนามกี่คน เคยเจอไหมคนพม่าพูดไทยได้แล้วเขาก็พูดพม่ากันเอง คุณจะรู้ไหมเขาพูดอะไรกัน ไทยกำลังเสียเปรียบ ไม่ใช่น่าภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมา ขอเพียงประชาชนคนไทยช่วยยึดความดี ไมตรี ไม่แย้งต่อศีลธรรม ประเทศเราจะเป็นมหาอำนาจ ที่น่าอยู่ดังคำโบราณว่า ยุคศิวิไลซ์แปลว่ายุคศีลธรรม มีในหมู่ชน ความเจริญความรุ่งโรจน์ก็จะค่อยๆปรากฏ คอมเมนต์ต่อมา ภาษาหลายๆประเทศน่าเรียนยกเว้นภาษาประเทศขอทาน คอมเมนต์ต่อมา ที่คนเวียดนามเรียนภาษาไทยมากตอนนี้ เพราะต้องการขายออนไลน์ให้คนไทย เขามองว่าคนไทยชอบซื้อชอบช้อปปิ้ง ยอดซื้อสูงมากในบรรดาชาติอาเซียนด้วยกัน ถึงกับมีคอร์สสอนโดยเฉพาะ มีเข้ามาเช่าตึกทำโกดังสต็อกของจากจีนเพื่อส่งให้ลูกค้าไทยอย่างรวดเร็ว ถ้าคนไทยไม่รีบขยันเท่าจีนเท่าเวียด เราก็จะได้แต่เสียเงินให้เขาส่งกลับประเทศเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีภาษาขแมร์หรอครับ คอมเมนต์ต่อมา ที่มีคนเคยบอกไว้ว่าอนาคตภาษาไทยจะเป็นภาษาสากลในภูมิภาคอาเซียน และจะขยายเป็นภาษาสากลระดับโลกคงไม่ใช่เรื่องโกหก คอมเมนต์ต่อมา เราควรใกล้ชิดกับเวียดนามมากๆ พวกเขาเห็นเราเป็นเพื่อน และนั่นเป็นสิ่งที่ดีกับคนรุ่นใหม่ของทั้งสองประเทศในการร่วมกันพัฒนา คอมเมนต์ต่อมา อ้าว ไม่มีใครสนใจเรียนภาษาขแมร์เลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมา เขาพูดไทยได้ ผมถามว่าเคยมาไทยไหม เขาบอกไม่เคยมา คอมเมนต์ต่อมา ที่ร้านน้ำหอมในฝรั่งเศส ที่ร้านขายของที่ระลึกในสวิส ก็มีคนพูดไทยได้ ขายของให้คนไทย คอมเมนต์ต่อมา คนไทยไปเที่ยวเยอะ แถมค่าทริปไกด์ท้องถิ่นที่ทัวร์กำหนดก็สูง รายได้ดีกว่างานหลายๆ อย่างในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา อ้อ เมื่อ 10-20 ปีก่อน มีคนบอกว่าในอนาคตภาษาไทยจะเป็นหนึ่งในภาษาหลักของเอเชียและทั่วโลก ส่วนเรื่องมหาอำนาจนั้นต้องรอพิสูจน์เวลาที่อาจเป็นไปตามคำทำนาย คอมเมนต์ต่อมา แม่ค้าที่พายเรือขายของตามคลองในเวียดนามพูดไทยได้เกือบทุกคน คอมเมนต์ต่อมา เมื่อตอนเป็นเจ้าภาพซีเกมเมื่อหลายปีก่อน มีนักศึกษาที่เป็นอาสาสมัครมาช่วยสื่อแนะนำประเทศตัวเอง พูดภาษาไทยได้เก่งมาก สื่อไทยสบายเลยไม่ต้องใช้ล่าม มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ พม่า ลาว และเวียดนาม เห็นไทยเป็นแหล่งขุดทอง ทำมาหากินง่ายกว่าในบ้านเมืองตน แต่คนไทยถนัดขุดทองในอเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่น ซาอุ สิงคโปร์ ภาษาไปเรียนเอาข้างหน้า ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องภาษาไทยขึ้นชาร์ตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ติด 1 ใน 5 ของภาษาที่คนเวียดนามเรียนและเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประ
พี่น้องครับ จบลงไปแล้วเนาะ สำหรับคลิปรีแอคชั่น บ่าวนุต้องบอกว่าเนาะพี่น้อง หลายๆ ประเทศเนาะ ที่แบบว่าสนใจเนาะครับ เกี่ยวกับภาษาไทยเนาะ ซึ่งว่าสามารถสร้างอาชีพเนาะครับ สร้างอาชีพให้คนได้เนาะพี่น้อง ให้คนอ้อมข้างเนาะ เพราะว่าประเทศอ้อมข้างนี่ก็หลักๆ ก็แม่นการท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าคนไทยไปเที่ยวไปหยังพี่น้องก็สามารถเป็นไกด์ให้ได้เนาะ เป็นไกด์นำเที่ยว หรือว่าก็เฮ็ดธุรกิจเนาะพี่น้อง การทำธุรกิจอยู่ในประเทศเวียดนามนั่นนี่เนาะ ซึ่งว่าเป็นที่ประเทศเวียดนามเนาะพี่น้อง ก็ต้องได้พึ่งพาอาศัย หรือว่าได้เรียนภาษาไทยเนาะพี่น้อง แบบว่านักลงทุนอิหยังหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง มาลงทุนก็สามารถสร้างอาชีพ สร้างงานให้คนเวียดนามได้เนาะ บ่าวนุต้องบอกว่าคนลาวเนาะพี่น้อง โชคดีขนาดเนาะ ที่ว่าสามารถสื่อสารภาษาไทยได้ แล้วก็สามารถเขียนอ่านอิหยังหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง ได้อย่างคล่องแคล่วเนาะ แล้วก็ถือว่าบ่ได้เรียนเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สามารถสื่อสารภาษาไทยได้เนาะ แล้วก็สื่อดิจิตอลต่างๆ เนาะพี่น้อง อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันเนาะ เพราะว่าประชากรไทย โอ้โห 70 ล้านกว่าคนเนาะพี่น้อง สามารถแค่ล้านคนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมคลิปคือแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมคลิปเฮา ถือว่าประเทศไทยเป็นบ่อนหนึ่งพี่น้อง ที่ว่าเป็นอู่ปลาอู่ข้าวเนาะ ที่ว่าหลายๆ คนก็อยากไปทำงาน หรือว่าอยากให้คนไทยมาลงทุนนั่นนี่เนาะพี่น้อง หลายๆ อย่างเนาะ ที่ว่าคนเวียดนามเพิ่นก็นิยมเรียนเนาะพี่น้อง วิทยาลัยเนาะ หรือว่าวิทยาลัยดังๆ เนาะ ก็สามารถแบบ เพิ่นก็นำภาษาไทยไปสอนเนาะพี่น้อง แบบว่านักเรียนหรือว่านักศึกษาหลายๆ คนก็อยากเรียนเนาะครับ อยากเรียนแล้วก็จ้างเรียนนั่นนี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บทบาทหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่ว่าประเทศไทยหรือว่าภาษาไทย เป็นสิ่งที่แบบหลายๆประเทศเนาะพี่น้องอยากเรียนอยากศึกษา นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ บ่าวนุก็ยังมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะพี่น้อง ว่าผิดพลาดประการใด หรือว่าคลิปนี้มันเว้าบ่ถูกบ่ต้องอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เข้ามาแล้วเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบลงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย